สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ ด้วยในเรื่องของ การ ให้ข้อเปรียบเทียบว่า ระหว่าง สถานที่ปฏิบัติธรรม และ ควายที่ลุงบุญส่งเลี้ยงดู ว่า ควายนั้น มี หลักศีลหลักธรรมหรือไม่ ลุงบุญส่งก็จะเปรียบเทียบ นะครับนะ ในเรื่องของหลักศีลหลักธรรม กับ คนเรา นะครับนะว่า มีแนวทาง ที่คล้ายกันหรือต่างกันอย่างไร นะครับนะ ลุงบุญส่งให้ชื่อคลิปนี้ว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรมครับ เชิญรับชมรับฟังในเรื่องของ แนวคิดและเชิงเปรียบเทียบ ให้ท่าน FC ได้รับทราบว่า มี แนวทางในเรื่องของการเปรียบเทียบอย่างไรครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือ บรรยากาศ ท้องทุ่งแห่งการปฏิบัติธรรมของลุงบุญส่ง ซึ่ง มีอากาศสลัว นะครับนะ ซึ่งปกคลุมไปด้วย หมอกควันไฟ ที่ชาวนานั้น ก็กำลัง จุดไฟเผา ซังข้าวนะครับนะเพื่อที่จะ ดำเนิน การทำนากันต่อไปในนาปีนะครับ นี่ก็เปรียบเทียบให้ท่านได้รับทราบ ในเรื่องของความเขาเรียกว่า ความเข้าใจผิด นะครับนะในเรื่องของการ ทำการเกษตร ที่ว่าลุงบุญส่งนั้นเข้าใจผิดเขาก็เชื่อว่าการจุดฟางแล้วนั้น ก็จะทำให้การไถ นะครับง่าย แล้วข้าวนั้น ก็จะ ไม่ตายในเมื่อในเรื่องของ ซังข้าวนั้น ไปกองอยู่ นะครับใต้ดิน นี่คือความเชื่อเพราะเขาเชื่ออย่างนั้นเขาก็ทำติดต่อกันมาอย่างนั้น โดยตลอดนะครับ จึงทำให้ บรรยากาศฝุ่นและ ในเรื่องของ PM 2.5 นั้น ก็แทบที่จะเป็นภัยอันตรายของมนุษย์เรา ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เพราะเราจะต้องทำความเข้าใจ กันให้มากขึ้นนะครับนะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในเรื่องของการทำเกษตร นะครับไม่ทำให้ ในเรื่องของ ทำลายสิ่งแวดล้อมคือมนุษย์ด้วยกันนั่นเอง นี่ก็ลุงบุญส่งไม่โทษใครครับ ก็โทษตัวของเราเองนั่นเอง ของทุกๆคน ที่จะต้องทำความเข้าใจว่า สิ่งอันไหนผิด สิ่งอันไหนถูกสมควรที่เราจะต้องหาหลักความจริงความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพราะว่าอะไรครับ ผม เลี้ยงควายมานี้ก็10 กว่าปี ผมก็ได้ นะครับนะ ได้รับความรู้จากควายสอนและผมก็สอนควาย มาโดยต่อเนื่องเพราะ เรานั้น เกิดมาร่วม เขาเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เราก็พยายามที่จะอยู่ด้วยกันด้วยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะครับนะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ ผมก็ต้องรักควายควายก็ต้องรักลุงบุญส่ง นี่คือเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนกัน นะครับ ควายบางตัวนั้นก็ดื้อรั้นนะครับควายบางตัวนั้นก็มีศีลมีธรรมเช่น หนีออกไป ไกลฝูงหรือหนีออกไป หากิน และเล็มพืชไร่เขา ก็มีบางตัวนะครับดื้อรั้นหลบเลี่ยงนะกฎ ของลุงบุญส่งที่ตั้งไว้ก็ไม่ให้ไปรบกวนของเพื่อนบ้าน ที่ทำการเกษตร แต่ส่วนใหญ่นั้น ก็อยู่ใน โอวาทของลุงบุญส่ง แต่ก็มีบางตัวเกเรและดื้อรั้นครับ นี่คือความแตกต่างย่อมมีอยู่ในฝูงควาย แต่ส่วนใหญ่นั้น นะครับนะก็อยู่ในเรื่องของหลักศีลหลักธรรมที่ว่าผมว่าอยู่ในหลักศีลหลักธรรมนั้นก็หมายความว่า 1มีความรักฝูงนะครับนะ 2มีความรัก ของพื้นที่ ที่เขาอาศัยอยู่ นะครับนะ ก็มีในเรื่องของความหวงแหน ในเรื่องของ พื้นที่ อยู่อาศัย เขาก็รัก หมู่รักฝูงรักเพื่อน รักลูกรักหลานอยู่เกาะกลุ่มกันเป็นฝูงเพื่อที่จะให้ชีวิตนั้นดำเนินไปด้วยความอยู่รอดครับ นี่คือในเรื่องของการเปรียบเทียบว่า ควายนั้น ก็มี หลักศีลหลักธรรม ควายนั้น ไม่ ค่อยเห็นแก่ตัวครับเขากินอิ่ม แล้วเขาก็เพียงพอแล้วเขาก็ ต่อชีวิตของเขาไปได้อยู่วันหนึ่งนะครับนะ พอหยุด นะครับการและเล็มหญ้า เขาก็ นะครับมานอนเคี้ยวเอื้องสบายใจ เพราะพรุ่งนี้เขาไม่ต้องกังวลว่า จะไปกินที่ไหนอย่างไร เพราะอย่างน้อยนั้นเขาก็ไม่อดตายเพราะเขาทำหน้าที่ของเขา เพื่อชีวิตอยู่รอดนะครับนะไปวันวันหนึ่งนั้นเขาก็มีความสุขกายสบายใจแล้ว นี่คือ เขานะครับนะไม่มีตัวกูของกูนะครับนะ ในเมื่อเจ้าของ นะครับนะ เกิด ขายให้เขาไป เขาก็ไม่เคยร้องขอ อาทรต่อชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนั้นเขาไม่เคยเอ่ยปากพูด ให้กับลุงบุญส่งได้รู้เลยเขาจำเป็นต้องไปตามที่ลุงบุญส่งนั้นต้องการ นี่คือความจงรักภักดี ของควาย เรียกว่ามีศีลมีธรรม นะครับนะยอมตาย สละชีพเพื่อเจ้าของ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าควายนั้นเป็นควายที่ซื่อสัตย์ ส่วนใหญ่ ก็ดื้อรั้นกับเจ้าของไม่ได้นะครับนะ นี่เป็นเรื่องของ มีศีลมีธรรม รักพื้นที่รักหมู่รักฝูง รักเพื่อน รักลูกรักหลานนะครับอยู่กันเป็นฝูงเกาะกลุ่มกันเพื่อดำเนินชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆนะครับนะ ในเรื่องของตัวกูของกูไม่มีนะครับจะมีก็เพียงแต่ในเรื่องของ การผสมพันธุ์นี้จ่าฝูงก็ต้องเป็นที่ต้อง แย่งชิงเป็นหัวหน้าฝูง นะครับนะเพื่อที่จะควบคุมในเรื่องของ พันธุกรรมนะครับนะเพื่อที่ขยายพันธุ์ออกมาเพื่อ ให้อยู่รอดนะครับนะไม่ให้สูญพันธุ์ ก็เช่นเดียวเหมือนกับมนุษย์ครับ ทำไมมนุษย์เราจึงนะครับนะ มีความเจริญก้าวหน้า มากกว่าควาย แต่ก็มีบาง นะครับบางคนบางท่านนั้นก็มีจิตใจตกต่ำยิ่งกว่าควายนั้นผมขอโทษที ไม่ใช่เปรียบเทียบคนทุกคน เหมือนกับควายนะครับนะแต่ผมให้เห็นว่า ในเรื่องของ คนเรานั้นก็มีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวของ สังคมมนุษย์นะครับนะ นั่นเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า เป็นเรื่องของ สัตว์โลกที่เกิดมาแล้วนั้น ก็ต้องมี ความในเรื่องของ 1ความเห็นแก่ตัว 2มีโลภโกรธหลง เป็นที่ตั้ง 3นะครับนะ แย่งชิงกัน เป็นจ่าฝูงเป็นใหญ่นี่ก็เป็นเรื่องของ สังคมมนุษย์ที่จำเป็นที่เราจะต้องมาพูดกันในเรื่องของหลักความเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าหาก พูดถึงในเรื่องของหลักความเป็นจริงแล้วหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นลุงบุญส่งวันนี้ก็จะพูดถึงหลัก ธรรมาธิปไตย ก็ใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องมือในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ด้วยความถูกต้อง โดยไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ โกรธ โลภโกรธหลงนะครับนะ เพื่อที่จะ ให้ตัวเองได้มาในเรื่องของอำนาจหน้าที่ในเรื่องของ การ ผิดในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ท่านก็พยายามที่จะต้องหาในเรื่องของ เขาเรียก ทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้อำนาจมาถ้าปราศจากในเรื่องของ หลักธรรมาธิปไตยคือใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นเครื่องแนวทางปฏิบัติ เราก็อย่าหวังเลยว่า พวกเรา จะมีความ เขาเรียกว่า จะมีความ ราบรื่น หรือประสบความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่ ท่านหวังกันนะครับนะ ถ้าระดับผู้นำแล้ว ลุงบุญส่งก็ต้องใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องแนวทางในเรื่องของการวัด ในเรื่องของ การกระทำของแต่ละท่านนั้น ว่ามีพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในตัวท่านหรือไม่ ลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นเครื่องมือ ไม่โทษใครว่าใครผิดหรือใครถูก แต่อย่าพูดให้ถึงหลักของการทำหน้าที่นะครับนะ ของการเป็นผู้นำนั้น ถ้าจะให้ ประเทศชาตินั้น อยู่ โดยในเรื่องของความรักความสามัคคี ไม่สร้างปัญหาในเรื่องของความแตกแยกไม่สร้างปัญหาในเรื่องของ การบริหารงานนะครับนะ มนุษย์คนเรานั้นอยู่ร่วมกันนั้นก็ต้องจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะครับนะในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการบริหาร ดังนั้นในเรื่องของ การ ที่จะคัดสรรในเรื่องของ ผู้ที่จะมาบริหารประเทศชาตินั้นจะต้องมีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อันดับแรกนั้นก็จะต้องมีหิริโอตตัปปะนะครับนะธรรมที่คุ้มครองโลกนะสองอย่างนะครับแล้วก็หนึ่งหิริโอตตัปปะ นะครับนะความละอายเกรงกลัวต่อบาป โอตตัปปะก็คือการเกรงกลัวต่อบาปทุจริต นี่คือธรรมที่คุ้มครองโลกนะครับนะถ้าหากผู้นำนั้น ขาดหลักสองหลักนี้อย่าหวังเลยนะครับนะ ว่าสังคมไม่ว่าสังคมที่ไหนประเทศไหน ใดๆก็แล้วแต่ในโลกนี้ ถ้าขาดคุณธรรมที่คุ้มครองโลกสองอย่างนี้ ก็สร้างแต่ปัญหาความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสังคมให้กับ ประเทศชาติทุกหนทุกแห่งนั้นก็มีแต่ความ นะครับนะแตกแยกนะครับนะ ลบราฆ่าฟันกันโดยไม่มีที่สิ้นสุดก็เพราะความ ไม่มีหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งนั้นเปรียบเทียบในเรื่องของเชิงในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าการพัฒนานะครับนะ เริ่มที่จุดแรกนั้นก็คือ จุดของครอบครัว ถ้าครอบครัวไหนหัวหน้าครอบครัวนั้น มีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าประจำอยู่ กับหัวหน้าครอบครัวทั้งรองหัวหน้าครอบครัวคือสามีภรรยาถ้ามีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ครอบครัวนั้นก็จะอยู่เย็นเป็นสุข นะครับนะปัญหาก็ ไม่ค่อยจะมีเพราะทุกคนนั้นรู้หน้าที่ของตัวเองนะครับนะ ถ้าพูดถึงระดับหมู่บ้านนะครับ ตำบลอำเภอจังหวัด ถ้าเรามีผู้บริหารที่มีธรรมะ อยู่ ในตัวของผู้นำ ในแต่ละกลุ่มที่ผมกล่าวมานั้นก็ย่อมที่จะมีปัญหาน้อย เพราะทุกคนนั้นมีหน้าที่ของตนเองนะครับนะที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ของ ตัวของท่านแต่ละคนนั้นด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพราะว่าทุกคนนั้นรู้หน้าที่ของตัวเองนะครับนะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ปราศจากในเรื่องของ การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติโดย ในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความเที่ยงธรรม ปัญหาต่างๆนั้นก็ลดน้อยถอยลงนี่ลุงบุญส่งเปรียบเทียบ ถ้าเปรียบเทียบเป็นระดับจังหวัดระดับประเทศระดับโลก ก็ต้องหนีไม่พ้นในเรื่องของหลักธรรมที่คุ้มครองโลกนะครับนะคือหิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาปนะครับความละอายนะครับต่อบาปทุจริต นี่เป็นเรื่องที่สำคัญครับที่ทำที่จะต้องคุ้มครองโลกคุ้มครองประเทศ ถ้าขาดในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เสียแล้ว ลุงบุญส่งวิเคราะห์ให้ฟังหรือเปรียบเทียบให้ฟังหนีไม่พ้นที่เราจะต้อง มีปัญหาในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่า ความแตกแยกในเรื่องของความคิดนะครับนะ ถกเถียงกันในเรื่องของไม่ใช้เหตุผล นะครับนะใช้แต่หลักอารมณ์เข้าห้ามหันกัน นะครับนะให้ล้มหายตายจากกันไปข้างหนึ่งนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นไหมครับวันนี้ลุงบุญส่งก็ขอฝากในเรื่องของ ข้อคิดและเปรียบเทียบให้รับฟังว่า ธรรมย่อมชนะอธรรมครับลุงบุญส่ง ขอฝากแนวคิด และพิจารณาว่า ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เป็นวันเลือกตั้งตัดสิน ในเรื่องของใครจะมาเป็นผู้นำประเทศนะครับนะลุงบุญส่ง ก็ขอให้แนวคิดและ ให้ข้อคิดว่าธรรมย่อมชนะอธรรมครับ ลุงบุญส่งคิดว่าพลังเงียบ ย่อมดึงดูดในเรื่องของความถูกต้อง ของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นยังมีอยู่ และพลังเงียบหรือพลังความถูกต้องนี้จะต้องดึงดูดและ มีแนวทางแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหานี้ ลุล่วงและผ่านไป ด้วยสวัสดีมีประสิทธิภาพ ลุงบุญส่งเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะสิ่งไหนก็แล้วแต่ถ้าคนเรานั้น คิดในเรื่องของความถูกต้อง กระแสความดึงดูดความถูกต้องนั้น ก็จะหลั่งไหลไปหาเขาเรียกว่ากระแส ของการดึงดูดนะครับนะหรือพลังเงียบนั้น ก็จะต้อง นะครับนะ สื่อสารกันไป โดยอัตโนมัติครับ อันนี้ มันเป็นเรื่องของกระแสความคิด ในเรื่องของกระแสของความถูกต้อง ไม่อย่างนั้นพระพุทธศาสนาไม่เจริญมาถึง 2,566 ปีเข้าไปนี้ เพราะพระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสเอาไว้ ว่าสิ่งที่ผิดถูกนั้น อยู่ที่ในเรื่องของ อยู่บนในเรื่องของ พื้นฐานในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นะครับนะเป็นสิ่งที่แน่นอนชัดเจน นะครับ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ย่อมตามสนองกับผู้นั้น ไม่มีสิ่งที่งดเว้นหรือ หลีกเว้นให้กับผู้ใด การกระทำนั้นใครทำไว้อย่างไร ก็ย่อมรับผลอย่างนั้น ลุงบุญส่งมีความเชื่ออย่างนั้นครับ ไม่เชื่อก็ คอยดูว่า ลุงบุญส่งนั้นเปรียบเทียบและให้การวิเคราะห์ว่า สิ่งที่ มนุษย์เรานั้น มีกระแสจิตหรือมีกระแสความถูกต้องอยู่ ลุงบุญส่งมีความเชื่อว่า กระแสความถูกต้อง หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มันย่อมดึงดูดนะครับนะ ไปร่วมกัน ผลักดันในเรื่องของ สิ่งที่มนุษย์ต้องการ นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของโลกของศาสนาครับ ทุกๆศาสนานั้น ก็อยู่บนพื้นฐานในเรื่องของความจริงความถูกต้อง ย่อมมีหนึ่งเดียวครับ นี่คือในเรื่องของ หลักของพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของ ธรรมะย่อมชนะอธรรมครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอพูดในเรื่องของ ประเด็นในเรื่องของ ความถูกต้อง นะครับนะของสังคมมนุษย์การ พูดดีทำดี การดำเนินชีวิตด้วยมีหลักศีลหลักธรรม นะครับนะ ในเรื่องของ การ ไม่พูดเท็จไม่พูดโกหก ไม่พูดหลอกลวง ย่อม ชนะ ย่อมไม่ชนะกับในเรื่องของ พื้นฐานความถูกต้องครับความถูกต้องนั้นย่อมชนะ ในเรื่องของความไม่ถูกต้องได้แน่นอนครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอมาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ